สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง หนุ่มกรรชัยเตือนดารากลุ่มเสี่ยงอย่าลบรูปตัวเองเพื่อปิดบังไทม์ไลน์ในช่วงนี้หลายคนคงทราบสถานการณ์ในวงการบันเทิงดี ว่ามีดาราหลายท่านที่ออกมาประกาศว่าในขณะนี้กำลังติดเชื้อโควิด-19 ก็นับว่าแทบทุกวัน แต่บางท่านอยู่ในสถานการณ์เสี่ยงก็เลือกที่จะปิดบังไทม์ไลน์โดยการลบรูปออกจาก Facebook และ IG ของตนเอง โดยล่าสุดหนุ่มกรรชัยได้ฝากข้อความถึงดาราที่ไม่ยอมเปิดเผยไทม์ไลน์ของตนเอง ทั้งหมดระบุว่าใครที่ไปงานที่มีคนติดโควิด อย่ากลับไปลบรูป มันไม่ได้ช่วยอะไร จะยิ่งถูกคนด่ามากขึ้นด้วยซ้ำ เพราะมันแสดงถึงเจตนาที่ไม่รับผิดชอบต่อสังคม ถ่ายรูปลงไปแล้วก็ลงไป แต่กักตัว 14 วันก็ต้องกัก ทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎ ถ้าคุณไม่ทำชาวบ้านชาวช่องเขาก็จะไม่ทำเหมือนคุณ เป็นนักแสดงดาราอย่าทำให้คนเขามานั่งด่าได้ มีกรณีแบบนี้ให้ศึกษากันมาหลายรายแล้ว อายเขา